สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง IT Easy by ครูบอยอีกครั้งนะครับ ในคลิปนี้เราจะมาทำเวิร์กช็อป Excel หาว่าวันที่นี้ตรงกับวันอะไรในสัปดาห์ จันทร์ถึงอาทิตย์กัน ซึ่งสามารถนำไปใช้กับงานบุคคล เช่น วันหยุดนักขัตฤกษ์ตรงกับวันไหน หรืออยากรู้ว่าเพื่อนๆในแก๊งเราเกิดตรงกับวันอะไรเป็นต้นครับ บางคนอาจจะบอกว่า อ้าว แล้วทำไมไม่เปิดดูจากปฏิทิน หรือดูจากเวลาในคอมก็ได้ ไม่เร็วกว่าหรอ อืม มันก็จริงนะครับ ถ้าเราอยากรู้แค่วันที่วันเดียว และเป็นวันที่ในปีนี้ แต่ลองนึกดูนะครับ ว่าถ้าเราอยากรู้หลาย ๆ วัน เช่น วันหยุดประจำปี ซึ่งมีกว่า สิบ วัน หรือวันที่ที่ผ่านมาหลายปีแล้ว อย่างเช่น เราอยากรู้ว่าคนที่เราแอบชอบเกิดวันที่นี้ ในปีเกิดเขาเนี่ยตรงกับวันอะไร เพื่อนำไปดูดวงความถูกโฉลกเป็นต้น อันนี้ขำๆนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์ได้ครับ ผมขอยกตัวอย่างเป็นตารางวันหยุดประจำปีแล้วกันนะครับ ตารางนี้ทุกคนสามารถดาวน์โหลดไปทำได้จากใต้คลิปนี้เลย คอลัมน์วันหยุดปี สองห้าหกแปด เราจะใส่วันหยุดประจำปี คอลัมน์วันที่จะใส่วันที่ของวันหยุดนั้น ซึ่งจะต้องป้อนรูปแบบวันที่ให้ถูกต้อง คือวันที่ slash เดือน slash ปี คริสตศักราช หรือถ้าเครื่องใครเซตวันที่เป็นแบบตะวันตก ก็จะต้องป้อนเป็นเดือน slash วัน slash ปีคริสตศักราชนะครับ คอลัมน์ตรงกับวัน จะเป็นการใช้ฟังก์ชันหาว่าวันที่นั้นๆ ตรงกับวันอะไร ซึ่งจะได้มันเป็นตัวเลข แล้วเราค่อยนำตัวเลขนั้นไปเทียบกับตารางนี้ครับ นอกจากนี้เรายังอยากรู้ว่าแล้ววันหยุดนั้นตรงกับเสาร์อาทิตย์หรือไม่ ซึ่งเป็นวันหยุดปกติอยู่แล้ว ถ้าหากตรงก็จะขึ้นเป็น yes ถ้าไม่ตรงจะเป็น no เราจะมาหาในคอลัมน์นี้ครับ และสุดท้ายคอลัมน์วันที่ชดเชย เราจะมาเช็คว่าถ้าเป็น yes จะให้แสดงวันที่หยุดชดเชย ซึ่งแน่นอนจะต้องเป็นวันจันทร์ โดยที่ถ้าวันหยุดตรงกับวันเสาร์ก็จะต้องนับวันที่ไปอีกสองวัน ส่วนถ้าตรงกับวันอาทิตย์ก็จะนับไปอีกแค่วันเดียวแบบนี้ครับ เมื่อเราเข้าใจหลักการแล้ว ก็จะมาเขียนสูตรคำนวณหรือฟังก์ชันกันครับ ในคอลัมน์ตรงกับวัน ผมจะใช้ฟังก์ชัน weekday หาว่าวันที่นั้นตรงกับวันอะไร โดยมีรูปแบบดังนี้ครับ พิมพ์เท่ากับ weekday วงเล็บ Serial Number คือวันที่ที่เราจะนำมาหาวัน ในที่นี้ก็คือ บี สอง ใส่เครื่องหมายคอมมาหรือลูกน้ำ Return Type กำหนดว่าจะให้ค่าที่ส่งกลับมาเป็นแบบใด เช่น นับวันอาทิตย์เท่ากับ หนึ่ง จันทร์เท่ากับ สอง ไปเรื่อยๆ จนถึงวันเสาร์เท่ากับ เจ็ด หรือจะนับวันจันทร์เท่ากับ หนึ่ง วันอาทิตย์เท่ากับ เจ็ด เป็นต้น ผมต้องการนับวันจันทร์เป็นวันแรกของสัปดาห์ ก็เลือกรายการที่ สอง ครับ ถ้าเราละไว้ไม่ใส่ค่า return type ค่าเริ่มต้นจะเป็นนับวันอาทิตย์เป็นวันแรกของสัปดาห์ครับ ใส่วงเล็บปิดแล้ว enter ก็จะได้ค่าเป็น สาม ก็คือตรงกับวันพุธนั่นเอง จากนั้นเราก็คัดลอกสูตรลงไป ผมดับเบิลคลิกที่มุมล่างขวาของเซลล์เลยครับ ต่อมาผมจะใช้ VLOOKUP เพื่อนำค่า weekday ไปเทียบกับตารางลำดับวัน ก็จะได้สูตรดังนี้ครับ เท่ากับ VLOOKUP วงเล็บ ซี สอง เอช สอง ถึง ไอ แปด สอง วงเล็บปิด แล้วเราก็จะต้องคลุม เอช สอง ถึง ไอ แปด แล้วกด เอฟ สี่ เพื่อล็อกเซลล์ มิฉะนั้นตารางอ้างอิงจะเลื่อนไปครับ เสร็จแล้วกด Enter แล้วคัดลอกสูตรลงมา เขาก็จะไปดึงวันที่ที่ตรงกับ weekday มาให้เราเรียบร้อยครับ ถ้าใครอยากเรียนรู้เรื่อง VLOOKUP โดยละเอียด สามารถชมคลิปที่ผมแปะลิงก์ไว้ด้านบนนี้ได้เลยครับ สเต็ปต่อมา คอลัมน์ตรงกับวันหยุดเสาร์อาทิตย์ เราจะมาเช็คกันว่า แล้ววันหยุดนั้นไปตรงกับวันเสาร์อาทิตย์หรือไม่ ถ้าตรงก็จะต้องมีวันหยุดชดเชยให้ จะให้แสดง yes แต่ถ้าไม่ตรงจะแสดง no ครับ เราก็จะใช้ฟังก์ชัน if เพื่อตรวจสอบเงื่อนไข ก็จะเขียนสูตรได้ดังนี้ครับ เท่ากับ if วงเล็บ ซี สอง มากกว่า ห้า yes no วงเล็บปิด แล้ว enter จากนั้นก็คัดลอกสูตรลงมา เราก็จะได้ข้อมูลแล้วครับ ว่าวันหยุดไหนที่จะต้องมีวันชดเชยบ้าง สเต็ปสุดท้าย เราอยากจะแสดงวันที่ที่เป็นวันหยุดชดเชย เพราะบางทีวันหยุดพิเศษตรงกับวันเสาร์ก็จะต้องนับไปอีกสองวัน แต่ถ้าตรงกับวันอาทิตย์ ก็จะต้องนับไปอีกแค่วันเดียว เราจะใช้ฟังก์ชัน ifs เพราะมีหลายเงื่อนไข ก็จะเขียนสูตรได้ดังนี้ครับ เท่ากับ ifs วงเล็บ ซี สอง น้อยกว่า หก คอมมา เครื่องหมายคำพูด สอง อันติดกัน คอมมา ซี สอง เท่ากับ หก คอมมา บี สอง บวก สอง คอมมา ซี สอง เท่ากับ เจ็ด คอมมา บี สอง บวก หนึ่ง วงเล็บปิดแล้ว Enter ครับ ทำการคัดลอกสูตรลงมาเหมือนเดิม ความหมายของสูตรนี้คือ ถ้า ซี สอง น้อยกว่า หก ให้แสดงเป็นช่องว่าง ถ้า ซี สอง มีค่าเป็น หก ก็คือวันเสาร์ ให้เอาวันที่ของวันหยุดพิเศษบวกไป สอง วัน แต่ถ้า ซี สอง มีค่าเป็น เจ็ด คือวันอาทิตย์ ก็ให้บวกไปแค่ หนึ่ง วันครับ ถ้าเราไม่ใส่ ซี สอง น้อยกว่า หก คอมมา เครื่องหมายคำพูด สอง อัน ผลลัพธ์ที่ได้ก็จะเป็น เอ็น เอ คือไม่สามารถหาค่าได้ครับ เพราะว่าข้อมูลเนี่ยไม่อยู่ในเงื่อนไข ถ้าใครอยากเรียนรู้เรื่องการใช้
Okay.
if และ ifs โดยละเอียด สามารถชมคลิปที่ผมแปะไว้ด้านบนได้เลยครับ บังเอิญว่าวันหยุดตรงกับวันอาทิตย์ทั้งหมดเลย ดังนั้นผมจะลองเปลี่ยนวันหยุดวิสาขบูชาให้เป็นวันเสาร์ดูนะครับ ดูซิว่าวันที่ชดเชย จะยังคงเป็นวันจันทร์ที่ สิบสอง เหมือนเดิมอยู่หรือเปล่า แบบนี้แสดงว่าสูตรถูกต้องใช้ได้ครับ แต่จะมีกรณีที่ซับซ้อนขึ้น เช่น ถ้าวันหยุดพิเศษมีหลายวัน อย่างวันสงกรานต์หรือปีใหม่เป็นต้น แล้วสงกรานต์ติดทั้งเสาร์อาทิตย์และจันทร์ ชดเชยก็จะต้องขยับไปเป็นอังคารพุธ อันนี้เราอาจจะต้องทำเป็นแมนนวลเอานะครับ เพราะสูตรอาจจะซับซ้อนไปหน่อย เพื่อไม่ให้ยากเกินไป ผมขอละไว้ และยังไงจะหาโอกาสมาทำคลิปอธิบายครับ สรุปในคลิปนี้เราได้รู้จักกับฟังก์ชัน weekday ซึ่งจะใช้ในการหาว่าวันที่นั้นตรงกับวันอะไรในสัปดาห์ โดยจะได้ค่าออกมาเป็นตัวเลขลำดับวัน หนึ่งถึงเจ็ด รวมถึงการประยุกต์ใช้ VLOOKUP และ if ifs ในเวิร์กช็อปนี้กันด้วย ก็ลองนำ weekday ไปประยุกต์ใช้กับงานของคุณดูนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ